ยิ้มอะไร
เดี๋ยวเสมอก็โอเค โอกาสโอ้ยเฮียเสียงแหบหมดเลย
เฮ้ยเขามีเสียงอะไรโวยวายกันนะเบน
เขาร้องเพลงเลย
อ๋อเขาร้องเพลงนะฮะก็ศึกแดงเดือดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะ
ร้องเพลงร้องเพลงกัน
จบลงเป็นที่เรียบร้อย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลเสมอกันไป มันเมามันมาก2-2นะฮะเกมนี้พลิกไปพลิกมา แล้วก็เป็นอีกครั้งนะฮะที่
จะได้
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างความ เจ็บแสบนะครับสร้างความแสบสันให้กับ พวกพี่ๆในฤดูกาลนี้ นะแมนยูเนี่ยวันนี้เริ่มต้นเกมได้ดูมีความคึกคัก นะฮะมีความกระตือรือร้นดี แต่พอผ่านไป10 นาที เราก็จะเห็นว่า เกมเป็นรองลิเวอร์พูลนะฮะผมนั่งอยู่บนอัฒจันทร์ฝั่งสเตรทฟอร์ดเอนด์เนี่ยเพิ่งเดินลงมา โอ้โหเห็นลิเวอร์พูลเดี๋ยวมาอีกแล้ว นะเตะไปเตะมาเดี๋ยวมาอีกแล้วเดี๋ยวเตะมุมอีกแล้ว เดี๋ยวหลุดมาอีกแล้ว ดูแล้วก็ต้องดมยาดมอะนะฮะมันดูแล้วมันหายใจไม่ทั่วท้องมันหวาดเสียว สุดท้ายก็ไม่รอดนะฮะโดนจนได้ เสียประตูจากลูกเตะมุมแมนยูนี่เป็นอะไรกับลูกเตะมุมนะครับก็เสียประตูจากลูกเตะมุมตอนนั้นนะภาวนาว่าจบครึ่งแรก ตามแค่1ประตูก็ยังดีก็ยังโอเคแต่ถ้าตาม2ประตูเนี่ย คงไม่รอด
ใช่
ถ้าตาม1ประตูเนี่ยมันยังมีโอกาสรอดก็ภาวนานั่งภาวนาไว้ปรากฏว่า มันรอดนะฮะก็ โชคดีที่ครึ่งแรกเนี่ย ไม่เสียไปมากกว่า1ประตู
เออ
แต่พอมาครึ่งหลัง มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ คืออยู่ดีๆเนี่ยเหมือนแมนยู ไปได้อะไรสักอย่างไปได้น้ำได้ท่ามานะเป็นความผิดพลาดของลิเวอร์พูลด้วยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตีเสมอได้และตอนนั้นเนี่ยใจมันมาโมเมนตัมมันเหวี่ยงมันเต็มๆแล้วบรรยากาศในสนามวันเนี้ย
จริง
กองเชียร์ปีศาจแดงส่งเสียงเชียร์ได้แบบสุดกำลังใจเลยนะสุดคอหอยเลย สุดหูรูดเลยทีเดียวแมนยูก็พลิกกลับขึ้นมานำ 2-1 โอ้โหจังหวะที่ ค็อบบี้ เมนูหมุนตัวยิงเข้าไปเนี่ยนะฮะ สนามแม่งแทบแตกนะฮะบรรยากาศแบบบ้าคลั่งมากตอนนั้นบนอัฒจันทร์ฝั่งสเตรทฟอร์ดเอนด์นี่แบบสั่นสะเทือนเลย นะ แต่สุดท้ายแมนยูก็ยังเป็นแมนยูนะฮะ สุดท้ายพอ ตั้งใจที่จะเล่นเกมรับเอากานาโชออกส่งอัมราบัตลงมา
อืม
นะพอคุณเล่นเกมรับ ก็เหมือนกับคุณรอโดน
เออ
แล้วก็ไปเสียจุดโทษอีก เสียจุดโทษอีกแล้วอ่ะ
ไอ้ที่เห็นกับตามาสองสามลูกนะ
เออ นะจะเสียจุดโทษอะไรนักหนา
อืม
ก็โอเคนะฮะน่าเสียดายที่แมนยูไม่ชนะแต่อย่างน้อยๆอ่ะ
ครับ
ก็หยุดพวกพี่ๆเขา
หยุดทำไม
หยุดไม่ให้เขาขึ้นจ่าฝูงไง
หยุดทำไม ไม่นะผมพวกกันนะ
ฮะ
ผมพวกกันผมไม่ได้ยินดี
เอาเหรอ
เออ
พวกกับใคร
ก็มันก็แมนยูลิเวอร์พูลเพื่อนกันอยู่แล้วพี่น้องกันอยู่แล้ว
เออจริงจริงจริงเพื่อนรักกันไม่ได้ยินดีไม่อย่าไปอย่างนี้เลย
เราเออ ใช่ใช่มันไม่ถูกต้อง เฮ้ยบอกว่าพวกกันเอาอีกแล้วหลุดอีกแล้ว